ล้างทำความสะอาดปลาดุกนะครับ พอเสร็จแล้วนำมาลวกฮะล้างเมือกออกนะฮะ เมือกก็จะออกในน้ำที่เราลวกนะฮะในน้ำผมใส่เป็นใบโหระพาไว้ก่อนนะครับ นี่ครับพอลวกเสร็จก็เห็นน้ำขุ่นๆนะฮะ เราจะได้หนังปลาดุกที่ไม่มีเมือกเลย นำไปล้างน้ำเปล่าต่ออีกรอบหนึ่งนะฮะ วัตถุดิบก็จะมีปลาดุกนะครับ พริกแกงครับ มะเขือเปราะครับ พริกแดงจินดาครับ โหระพาครับ ใบมะกรูด ผมใช้เป็นกะทิกล่องครับ ใส่หัวกะทิลงไปนะฮะ ตามด้วยพริกแกงครับ หัวกะทิก็คือในส่วนของหัวกล่องนะฮะไม่ต้องเขย่ากะทิกล่องนะครับ แล้วผสมกะทิกับพริกแกงให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ผัดพริกแกงกับหัวกะทิเนี่ยให้แตกมันฮะเคล็ดลับอยู่ตรงการ ผัดหัวกะทิกับพริกแกงเนี่ยให้แตกมันฮะสีสันในการแกงจะออกมาสวยงามแล้วก็แกงก็จะมีรสชาติที่หอมนะฮะ ถ้าน้ำเริ่มแห้งก็ใส่หัวกะทิเพิ่มเติมได้นะครับ สังเกตไหมครับตาม YouTube ที่เคยดู ร้านอาหาร ที่ทำเร็วๆนะฮะส่วนใหญ่เขาจะ ไม่รอให้กะทิแตกมันนะฮะเขาผัดแป๊บเดียวแล้วก็จะใส่กะทิลงไปเลย ด้วยความที่เขาเร่งรีบเพราะว่ากลัวลูกค้ารอนานด้วยนะครับพอเริ่มแตกมันด้วย ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ ใบมะกรูดครับ พริกแดงจินดาครับ พริกแดงจินดานี้ผมรีบใส่เพราะว่า ให้มันออกรสชาติ ในน้ำแกงเผ็ดเล็กเพิ่มไปเล็กน้อยนะฮะตามด้วยรสดีครับ น้ำตาลมะพร้าวครับ น้ำปลาครับ ละลายน้ำตาลมะพร้าวนะฮะ แล้วก็ตามด้วยกะทิที่เหลือนะครับ ชิมรสชาตินะครับ ผมใส่น้ำตาลมะพร้าวเพิ่ม รสชาติ ตามที่เราต้องการนะฮะ พอเดือดเสร็จ ตามด้วยมะเขือเปราะฮะ ผมไปใส่มะเขือเปราะก่อนนะครับเพราะว่ามะเขือเปราะ จะสุกยาก นิดนึงนะฮะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อปลานะฮะ เนื้อปลาของเราเราลวกไว้ก่อนแล้ว มันจะสุกง่ายเหมือนกันนะฮะ รสชาติของผมนะฮะที่ผมทานอยู่ก็คือ พวกแกงพวกนี้ใช่ไหมครับ ก็จะมีเผ็ดเค็ม หวานเล็กน้อยฮะ ใครไม่ทานหวานก็ ใส่น้ำปลาหรือรสดีเพิ่มไปนะฮะ พวกนี้ก็รอแค่น้ำเดือดแค่นั้นเองนะฮะ พอน้ำเดือดก็ สามารถ กินได้แล้วนะฮะเพราะว่าเหมือนจะมะเขือเปราะจะไม่สุกใช่ไหมครับแต่ว่าด้วยความที่มันโดนอยู่ในน้ำแกงร้อนๆนะฮะ มันจะระอุไปในตัวแล้วมันจะสุก แล้วมันจะไม่เละฮะมันจะกรอบๆแต่สุก พอเริ่มเดือดใช่ไหมครับตามด้วย ใบโหระพาครับ ใส่เยอะๆก็จะหอมเพิ่มขึ้นนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับยังไงผมฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ นี่ครับแกงปลาดุก ขอบคุณครับ